เงาะหวานๆจ้าลำไยจ้า อะไรดีคะ
มังคุดมีไหมครับ
มังคุดเขาเหมาไปหมดแล้วค่ะ เหลือลำไยกับเงาะค่ะ
งั้นเอาตะขบดีกว่า
นี่ไม่ซื้อก็อย่ากวนตีนนะ
เอาลำไยดีกว่า
เออ กิโล
โลหนึ่งครับ
หกสิบใส่ถุงไหม
ครับผม ไม่ใส่ครับ
อ่า
ผมไปนะครับ
เชิญ
ไม่โกรธอะไรผมนะครับ
ไม่กอด
เกือบซวยแล้วกู
เวรกรรมร้านกูโอ๊ยโอ๊ย พี่ พี่ครับ อย่าเลยพี่พี่อย่าเลยอย่า ช้างกูอยู่ไหน
ช้างอยู่ในรถครับพี่วี มึงไปเอาของมันมาทำไม ไอ้แม่งเอ้ย
สวยจริงๆ กินลำไยช่วยชาติ
ไปแล้วสมองมัน